สวัสดีครับ วันนี้ จะ ถ่ายการเดินทางนะครับผม เห็นไหมจะโทร
แกมายัง
จะโชว์พับไปเท้าด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่กินข้าวไหนนั่น ไปข้างนอก
โอเคนะครับ
ป๊อกล่ะ
ไปร้านคุณขวัญครับ
ข้างในผมมีอะไรกินเลย
อ่าก๋วยจั๊บ
จานจานนายนายเขาบอกว่าขอนแก่นมารับแล้ว โอ้ยไป พี่บัวบอก
อืม
ตัวบอกจะไปด่าแกดิ
อ๋อเขาเอาอันนั้นมาไว้หรอมั้งเอาของมาไว้
บอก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 พี่ป๊อกยังเป็นไฟ
บอกแล้ว
เอ้ยโทรสั่งเอาเลยเดี๋ยวเราตามไปด้วย
ทำไปเท้าปะ ทำไปเท้าจะไปเหยียบหามหมา
อ๋อ
มันทำเกินมันเปียกค่ะ
ว้า
ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะ
ใครเสียงพาโต๊ะตาบอดนั่งหน้าเวที ออก
โอ้โอ้พี่ป๊อกไม่ไป
มันนั่งกินเบียร์อย่างสนุกเลยผมสนใจแล้ว
เราจะ
เจอพี่ที่หนูฝึกงานขอไปฝึกงานด้วย
อ๋อ
จำได้
แล้วก็ร้องเพลงโต๊ะเดียวร้องเพลงดังเลย
ว้า อืม
เนี่ย
โอ้อันนี้ไปเปลี่ยนเสื้ออะไรกันเนี่ย
อุ้ยเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนกางเกงที่สุด
อ๋อ
ไหนถ่ายยัง
ถ่ายละ
เอามาถือมาดูดิมันกดค้างเลย
เออถือนิ่งๆเดี๋ยวเรามันจะนั่น
เออ ดีครับ ดีครับวันนี้
เอ้ยถือนิ่งๆ
เออมันนิ่งอยู่นี่
มันจะหันผิดวะน่ะจับจับกล้องกันสิ
มันผิด
เอามือยืดจับกันสิ
นี่คือโรงเรียนคนตาบอด
รักษาเออเออหาหาต้องถูกๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้มันจะนั่น
ไหนมาดูสิ
สวัสดีครับนี่ก็เป็น โรงเรียนการศึกษาคนตาบอด
อันนี้เป็นการเดินทางนะคะของคนตาบอดนะคะ ถ้าสถานที่ไหนที่คุ้นเคย เราก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เท้าก็ได้นะคะ
ตาบอดโชว์แล้วนี่จึงต้องใช้นั่นเลย
นะครับ
แต่ถ้าตรงไหนที่ไม่คุ้นเคยก็ต้องอาศัยความคุ้นเคย
นะครับ เราจะดูกันนะครับ วันนี้ว่าคนตาบอดจะเหยียบหางหมาไหมนะครับ
นี่
หางหมาไหนวะ
พี่ป๊อกจะไปร้าน
หมานอนถนน
พี่ป๊อกไปร้านผู้กวาด
จะดูนะครับว่า
เออไปไปนี่ก่อนด้วยเหรอ
ไปทำไม
เหยียบหางหมาไหม
ไปถ่ายคอนเทนต์ไง
โอ้ยคอนเทนต์ที่ไหนวะ
นี่แหละ
ถ้าหมาไหนนอนให้ตาบอดเหยียบหางก็แสดงว่าโง่กว่าคนตาบอด
อันนี้อันนี้เขาเขาเขาเห็นเราไหมนะหมายถึงว่า เขาเห็นเราเดินไหม
เห็นดิ
เห็นทุกหมดเลยเหรอทั้งสามคนเลยเหรอ
เห็นหมดเลย เห็นหมดเลย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ไหนคะ
ที่ห้อง
ที่ห้องห้องพัก
ห้องพ่อน้องโปรแกรม
คนตาบอดก็จะมีห้องพักมีที่ทำงานเหมือนคนปกติเลย
มีเงินนะครับ
เออ
คนตาบอดมีเงิน
แต่ว่า
ถ้างั้นซื้อกล้องไม่ได้
ก็จะเป็นทุก
เออตาบอดมีตังค์
ตาบอดแล้วมีตังค์นะครับถ้าซื้อกล้องไม่ได้ กล้องตัวนี้ก็ อุปกรณ์รวมๆกับเกือบสามหมื่นนะครับ เนี่ย
ที่ทำคอนเทนต์อะไร พวกร้านอาหาร
<laughs>
ก็ห้อง
พวกอะไรลง
ไหนไหนห้องห้องคนตาบอดอุปกรณ์ในนั้นเท่าไหร่นะเกือบแสน
ห้องนะครับห้องตาบอด
อันนี้ต้องต้องอันนี้ใหม่ไหมต้องต้องรื้อทำใหม่ไหม
ตาบอดนะครับ
หมายถึงว่าพอถึงห้องแล้วต้องรื้อต้องถ่ายอุปกรณ์ใหม่ใช่ไหม
ถ้าถ่ายอุปกรณ์อะไร
ก็
ที่ไปถ่ายคอนเทนต์อุปกรณ์
ถ่ายตอนกลับไง เนี่ย
เออก็ถ่ายถ่ายแล้วกลับไงแล้วก็ stop กล้องไว้แล้วก็
ตาบอดนะครับมีแต่ของใช้ดีๆนะคนตาบอดเนี่ย เพราะว่าเรามัน
อันนี้จะเป็นลงอะไร
สายตาเรามันไม่ดีนะครับก็ต้องซื้อของที่มันดีๆเพื่อ
ถ่ายไว้ ลองถ่ายเล่นๆเหรอ
เออ
จะได้ทดแทน
โอ้พี่ปองเราไปถ่ายไอ้พวก
ก็ไปลง YouTube ไง
ถ่ายพวกนี้เล่นดนตรีกันดิวันหลังที่ว่า
นี่
เออ
ถ้าอยู่ใกล้ๆนะมันจะเป็นเวทีอันนี้ไหม
ได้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 เดี๋ยวไอ้ตอนนี้ช่วงซ้อมอยู่
เพราะพวกนี้มันเคยพูดอยู่ว่าถ้าพี่ป๊อกทำได้หรือว่ามันมันตั้งได้จริงๆอ่ะอาจจะ
เออเดี๋ยว
จ้างพี่อ่ะ
เนี่ยนะครับ
ค่อยว่ากัน
ต่อไปก็จะมีแบบ
เออให้ให้ให้ค่ากล้องพี่อะไรอย่างเงี้ย
มี มีตัวติด
เออค่อยว่ากัน
ติดติดหลัง
มันเคยพูดอยู่
ครับคือจะได้เป็นเหมือนโดรนบินนะครับเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ส่งให้ทางบ้านดูด้วยเก๋เด้อ
เออเอาพี่ พี่ป๊อกเขาได้ได้รับอันนี้ไหมโก้มันถามอยู่
ฮะ
โก้มันถามอยู่
อ่าอะไรวะ
ว่าพี่ป๊อกเขา
อ๋อรับหมดละอ่า
ได้
อันนี้ก็มีการสั่นในตัวนะครับกล้องตัวนี้ Insta สามหกศูนย์
อ่าเนี่ยเห็นรถผ่านด้วยนะฮะเนี่ย
นี่ Gen สี่นะครับ
งอ
นี่มันจะไปเห็นแบบหน้าหลังเห็นหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวให้รักษา
เฮ้ยเสียงอะไร
ระยะไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวกลัวหันผิดแล้วเสียงมันผิด
ได้ไม่ผิดฮะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อันนี้ถือตอนหนักว่ะ
คนที่อยู่ใกล้ก็จะได้ยินชัดที่สุดใช่ไหม
อันนี้
โอเค อ่าไปเลย เดี๋ยวไปรักษาระดับ กลัวเสียงมันผิด
มันจะมันจะโฟกัสรอบตัวเลย
โอเคนะครับไป
ต้องไม่ต้องไม่สำคัญ
เอา แล้วอย่างแล้วเมื่อไหร่
เออเดี๋ยวเขาส่งให้แม่ดู
อุปกรณ์ข้างนอกคือ
ฮะ
อย่างข้างนอก
ดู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 
ตอนนี้มันมีรถวิ่งด้วย
เป็นโทรสั่งที่กูก่อนนะพี่ พี่ป้องจะว่าร้านพี่ขวัญเราโทรสั่ง
ทางไม่ ทำไม่ทันก็ไม่คิดเห็นทำไม
เขา
หันเขาจะไป
ก็ไปเอาได้โอ้ยชอบคนแบบนี้พี่ป๊อกเอาอะไรฝากก็สั่งไปเดี๋ยวก็เดินไปเอา
เออไม่ไม่เราเราเราบอกบอกไว้แล้ว
โอ้เราก็เดินไปเอาใช่ไหม
อืม
จะให้รถไฟอยู่
ฮะ
ไม่อยากอยู่ที่เลยหรอก
อย่างอื่นคืออะไร
โอเคคือขนม
วันนี้เป็นเดมอน
ไม่รู้แกเนาะ
เออเนาะไม่เห็นแกว่าไง
นี่คือเปียโนกันวะเนี่ย
ห้องแค่
เราเราทำอะไร
ฝากทอดของตักตักข้าวแล้วตักก๋วยจั๊บให้เรา
อืม
โอ้ย
อืม
หมาเห่าคนตาบอด
อืมครับบอก
มันแปลกแล้วลูก
เดี๋ยวต้องเอาขนมโกให้กิน
อืม
เออมันจะได้เงียบเออ เอาขนมโกกินมันจะได้เงียบ อืมอืม ก็เดินเข้าไปอย่างนี้ครับ
ก็จะไปหาซื้อไอ้ตัวที่มันที่มันติดติดกระเป๋าอ่ะนะมา
เออเออเออ เอออยากอยากได้อยู่ไอตัวแพ็ค
ดูให้เอากล้อง
backpack
ให้คนอื่นได้หมดเลย
ไม่เอา ถ้ามีคนดูให้เหรอ
ตูน
อืม
ค่อยว่ากันให้มัน มีงานนี้ให้มัน คงลงตัวกัน
อืม ซ้อมงานซ้อมไว้ก่อน นิ่งๆ ครับความเบา ต้องก้มก่อน กลัว
กลัว กลัว
กลัวมันกระแทก
กลัวกล้องบิน
กลัวกระแทก
ล่อง
ไป แล้วก็ให้ลองดูซุป
ดูแบบคนรถลูก ดูที่ชอบที่เกิดคน ว่ามี น่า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 
อู้อู้อู้ ไม้ ไม้ไม้ใช้ไหมน่ะฮะ ไม้มีไว้ถือเหรอ
คนตาบอดที่ใส่ดี
<laughs> อันนี้ไม่ถูกแล้วเนี่ย
ลากรูดไปแล้ว
เออไม่ถูกแล้ว
มัน อุ้ย นี่ มันมีแล้วพูดเลย
อันนี้ทำไม่ถูกแล้วครับ
ก็มันขวางมันมันยกออกมัน ที่มันยกออกแล้วมันไม่ทำ มันก็ต้องแกว่งอยู่แล้วเด็กนี่
ไม้เท้ามีไว้นำหน้านะ
ผิดตรงไหนเอ้า เนี่ยเนี่ยจะฟาดอีกแล้วดิ
อืม
ถึงแล้ว
แล้วนะครับ
ทำไมจะกลับมาที่
ก็ มาถึงแล้วนะครับ มาดูห้อง ห้องพนักงาน เออโอเคน่าจะประมาณนี้นะ โอ้ย โอเคขาไปก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเจอกันขากลับครับ